เอาละครับผมก็ กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Dead by Daylight อีกเช่นเคย ตอนนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟ test แล้วนะครับ ก็โหจะมีแบบว่าอะไรแปลกใหม่ไปเยอะเลยใช่ปะเดี๋ยวเราจะค่อยๆไปกันทีละ step และขั้นตอนนะครับ คือเซิร์ฟ test ตอนนี้ มี patch ใหม่เข้ามานะครับ patch note หกจุดหนึ่งจุดศูนย์ นะครับ ซึ่ง การเปลี่ยนแปลงของตัวเกมไปค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเลยนะครับ เยอะมาก โอเค เราจะไปกันทีละ step by step เลยนะ โอเค gameplay นะครับ ก็คือ Survivor เนี่ยจะต้องเอ่อปั่นไฟหนึ่ง หนึ่งคนต่อหนึ่งเครื่องนะครับ ก็คือปกติมันจะปกติมันจะแปดสิบวิใช่ไหมตอนนี้เพิ่มเป็น เก้าสิบ วินาทีนะครับผมทุกคนนะ อันนี้คืออันแรกนะครับ เดี๋ยวเราไอไอพวกพวกนี้เดี๋ยวเราค่อยค่อยไปไอ้นี่ทีหลังนะโอเคแล้วก็อันที่สองคือต่อไปนี้นะครับ ทุกครั้งที่ killer ทืบเครื่องนะครับ ก็คือหลอดมันจะลดลงไปเลย สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้คือข้อที่สองคือ patch นี้เขาเหมือน buff ตัวเดินมาให้เล่นได้ง่ายขึ้น ผมคิดว่าอย่างนี้นะไม่หมดเยอะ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 มาก แล้วก็Bloodlust เนี่ยจะขึ้นเร็วขึ้น เฉพาะขั้นที่สองกับสามปกติขั้นที่สองขั้นที่สองเนี่ยจะเอ่อยี่สิบห้าวิกับขั้นที่สามเนี่ยจะสามสิบห้าวินะครับไอ้ปกติจะสามสิบกับสี่สิบห้าอันนี้เป็นยี่สิบห้ากับสามสิบห้านะครับก็คือเร็วขึ้นขั้นละสิบวินะครับสำหรับตัว Bloodlust นะครับก็คือขั้นหนึ่งอ่ะเท่าเดิมแต่ว่าขั้นสองกับขั้นสามมันจะมาเร็วขึ้นเพื่อบังคับให้ sur แบบมันล้มไวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยโอเคต่อไปก็ทุกอย่างที่ killer ทำไม่ว่าจะเป็นทืบเครื่องทืบไม้หรือว่าตีอะครับจะเร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะเอ้ยไม่ใช่ดิเอ่ออันนี้คือ speed up ไปก็คือตีอะครับก็คือเหมือนจะติดติดเอ่อติด Borrowed อ่าไม่ใช่ติด Save the Best ขั้นสองคือมันจะเร็วขึ้น เออเอ้ยหรือว่าอันนี้วะอันนี้ดิอันนี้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 ทืบไม้เร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ป่ะใช่ใช่ใช่อันนี้ทืบไม้เร็วขึ้นอันนี้คือมันต่อจากข้างล่างนี่แหละคือทุกอย่างจะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ครับทืบไม้ก็จะเร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ killer จะทำทุกอย่างเร็วขึ้นนะครับคือง่ายเอาง่ายๆคือ patch ใหม่มาคือ killer จะติดเหมือนติด ติดทืบไม้ไวกับ Save the Best ติดตัวมาแบบว่าย่อมๆแบบไม่ได้เต็มไม่ได้เต็ม perk นะแบบขนาดย่อมๆต่อไปนี้ Borrow Time จะติดตัวของ Survivor แล้วนะครับคือหลังจากคือทุกทุกคนจะไม่ต้องใส่ Borrow Time ไปถ้าเกิด ช่วยคนออกจากเสาเนี่ยคือ sur คนนั้นจะได้ วิ่งเร็ว เจ็ดเปอร์เซ็นต์กับสถานะ Borrow Time ห้าวิ speed bonus กับสถานะ Borrow Time Endurance Effect เนี่ยจะถูกจะถูกนำออกถ้าเกิด Survivor ทำเอ่อ Conspicuous Action ก็คือปั่นไฟถอนเสาช่วยคนอื่นออกจาก hook heal ตัวเอง heal เพื่อนอะไรพวกเนี้ยก็คือสถานะจะหายไปเหมือนเหมือนแทงหลังครับสถานะจะหายไป patch เนี้ยเขาพยายามทำให้ killer ไม่เฝ้าคือ survivor ทุกคนจะมี Borrow Time ติดตัวเลยไม่ต้องใส่แต่ถ้าเกิดใส่มาก็จะได้แบบเพิ่มเวลาเข้าไปอีกคือมันดีกว่าเดิมผมอาจจะไม่ลงลึกทุก perk นะครับผมจะลงแบบว่าเฉพาะบาง perk นะเอ่อล็อกเครื่องนี่เอ่อจะล็อกสองนาทีครับแต่ว่า perk จะหยุดทำงานถ้าเกิดเราตี sur ล้มล็อกสามเครื่องไกลสุดจากเราเหมือนเดิมแต่ว่า perk จะหยุดทำงานทันทีถ้าเกิดเราตี sur สมมติเริ่มมาเราใส่ล็อกเครื่องใช่ไหมสมมติเล่น Nurse เริ่มมาใส่ล็อกเครื่องแต่ว่าไอ้เหี้ยเริ่มมาถึง blink ไปสอง blink แรกเจอ sur แล้วก็ two tap ก็คือไอ้ล็อกเครื่องก็จะล็อกแค่ สิบ ยี่สิบวินะครับผม อ่ะนี่ No One นะครับผม No One ต่อไปนี้ถ้าเกิดมันทำงานเนี่ยก็คือจะทำมันจะโชว์ออร่าให้ survivor เห็นนะครับระยะในระยะสี่เมตรคือระยะมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกๆสามสิบเอ่อหลังจากสามสิบวิจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเป็นยี่สิบสี่เมตรก็คือ sur จะหาตัวไอ้ perk No One เนี่ยง่ายขึ้น Hex Ruin คล้ายๆกับไอ้ perk ล็อกเครื่องอะถ้าเกิดมี sur ตายก็คือ Hex Ruin จะไม่ทำงานแล้วแต่ว่าก็ต่อเมื่อเราฆ่า sur ได้คนหนึ่งแล้วนะผมว่าก็โอเคนะแต่ว่าผมว่าก็ไม่มีคนใช้ดีเพราะว่าหลักๆแล้วเราไม่ได้เราไม่ได้ฆ่าคนหนึ่งก่อนหรอกครับมัน perk มันไป perk มันหายก่อนอยู่แล้วอะอ่ะอันนี้ Overcharge Overcharge นี่ผมว่าน่าเป็น meta ใหม่เลย Overcharge เนี่ยหลังจากที่ทืบเครื่องแล้วนะครับเครื่องมันจะค่อยๆลดจาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถึงไปจนถึง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยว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 เข้าไปเข้าไปดูในเกมแล้วกันว่าเป็นยังไงคือมันจะค่อนข้างลดไวมากนะครับแล้วก็ perk ทืบเครื่องแรงก็โดน nerf นะครับจาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าไอตัว gameplay ที่ผมอธิบายไปตอนแรกอะเพราะว่าทืบเครื่องปุ๊บมันลด สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วเข้าใจไหมเขาก็เลย nerf perk ไอทืบเครื่องแรงแล้วก็ทานาได้ buff นะครับอันนี้ผมจะลงรายละเอียดเฉพาะบาง perk นะเออทานาได้ buff นะครับก็คือเพิ่ม ตอนแรกมันขั้นสามมัน ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมต่อคนใช่ป่ะอันนี้ก็เป็น ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับต่อคนประมาณนี้ก็คือสูงสุดก็จะเป็นยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ไม่ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเป็น ยี่สิบสองจุดห้า ป่ะหรืออะไรประมาณนี้นะครับเอ่อ perk แขวนเครื่องระเบิดนะครับ perk ที่ killer ชอบใช้กันต่อไปนี้จะเออสมมติมี sur ปั่นอยู่แล้วเครื่องมันระเบิดก็คือมันมันจะไม่แจ้งเตือนนะครับว่าเครื่องไหนเครื่องไหนเครื่องไหนระเบิดเข้าใจปะแต่ว่ามันจะแต่ว่ามันจะระเบิดให้สำหรับเครื่องที่ไปไกลที่สุดแต่ว่ามันจะไม่แจ้งเตือนแล้วไม่แจ้งไม่แจ้งเตือนให้ผีแล้วนะครับผม มันเยอะมากคือผมอธิบายทุก perk ไม่ไหวนะครับไอ้เหี้ยมันเยอะมากเยอะแบบเยอะจริงๆอ่ะอธิบายทุก perk ไม่ไหวเอาเฉพาะ perk ที่แบบว่าเป็นแบบว่าส่วนใหญ่คนใช้กันนะนะ Dead Hard ต่อไปนี้คือกดแล้วจะไม่พุ่งแล้วนะครับจะไม่มีจะไม่ได้หลบการโจมตีของ killer แล้วต่อไปนี้กดแล้วจะติดสถานะ Borrowed Time หนึ่งวิเออไม่สามารถกดเพื่อใช้เข้ามาไม่สามารถกดเพื่อใช้หลบการโจมตีได้แล้วกดเพื่อให้ killer ตีเท่านั้นตีต้องต้อง killer ต้องตีเราถึงจะได้ใช้ perk นี้ถ้าเกิดกดแล้ว killer ไม่ตีก็คือจบ นะครับผมแทงหลังเอ่อแทงหลังต่อไปนี้ถ้าเกิดเอ่อปั่นครบห้าเครื่องแล้วแทงหลังจะเป็น perk ฟรีแล้วนะครับจะไม่ทำงานแล้ว แทงหลังจากห้าวิก็จะเหลือแค่สามวินะครับผม <laughs> มาเลยผมบอกเลยว่าแผ่นนี้ Nurse god Nurse นี่ god tier แน่นอนเลย Hope ต่อไปนี้ถ้าเกิดปั่นไฟเสร็จ Hope ทำงานจนถึงจนกว่ามึงจะตายหรือจะออกประตูนะครับจะไม่มีปกติ Hope จะทำงานแค่สองนาทีใช่ปะต่อไปนี้ Hope ไอ้ perk perk ที่มันวิ่งเอ่อวิ่งไวตอนปั่นเครื่องเสร็จครับจะไม่มีเวลาจำกัดแล้วนะครับก็คือจะสามารถใช้ได้ตลอดเวลาเลยจนกว่าจะออกจากเกม หรือว่าจะตาย ครับผม Iron Will ต่อไปนี้คือ nerf จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเอานับนับที่ขั้นสามนะเหลือแค่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วถ้าเกิดเราหมดกำลังแล้วนะครับหรือเราใช้ตายยากหรือเราใช้ sprint เราใช้ light ใช้ perk อะไรก็ตามแต่ที่ทำให้เราหมดกำลังนะครับ เอ่อตัว perk Iron Will จะหยุดทำงานทันทีนะครับจะไม่คือก็จะเหลือศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับก็คือไม่มีคนใส่แน่นอนนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่คนต้องใส่ perk หนีอยู่แล้วนะคือใช้ปุ๊บมันเจ็บมันพอมันมันมันหมดมันมันหยุดทำงานมันก็มันก็ไม่โอเคแล้วอะ แล้วก็อันนี้อันนี้น่าจะเป็นของซารีน่าใช่ปะที่เป็น perk มือถืออะ เอ่ออันนี้ถ้าเกิดเราเอ่อถ้าเกิดเราใส่ไปใช่ไหมถ้าเกิดเราโดนแขวนแล้วเราลงมาจากเสาอะครับไอ้เหี้ย perk นี้จะทำงานไอ้เหี้ย perk นี้ผมว่าแม่งโกงๆมันแบบว่าเราเหลือไงไม่รู้คือ perk นี้ทำงานครับจะติดสถานะ Borrowed Time แปดสิบวิ ท้ายเกมคือ <laughs> ท้ายเกมคือมึงรอดแน่ๆใช่ติดแปดสิบวิเลยครับติดสถานะ Borrowed Time แปดสิบวิถ้าเราไม่ได้ไปไปปั่นไฟหรือไม่ได้ไปเปิดประตูฮิวเพื่อนมันนะแปดสิบวิ หลักๆคือประมาณนี้สำคัญคือตรงตัว gameplay เนี่ยสำคัญมากนะครับปั่นไฟต้องเพิ่มขึ้นสิบวินะก็ประมาณนี้แล้วกันแล้วก็มีปรับโอ้พวกนี้ bug อะไรพวกนี้ช่างแม่งแล้วกันนะครับต่อไปนี้ระบบจุติในเกมนะครับมันจะเป็นแบบนี้อ่าคือเราสามารถจุติเท่าไหร่ก็ได้ผมไม่แน่ใจว่าตันที่เท่าไหร่นะ เราจะจุติกี่ครั้งก็ได้นะครับ perk เราจะไม่หายอีกต่อไปแล้วคือการจุติต่อไปเนี้ยจุติหนึ่งคือแชร์ perk ของตัวละครตัวนั้นไปให้ตัวอื่นนะครับขั้นหนึ่ง get ปะอ่ะสมมติอย่างอย่างตอนนี้ผมจุติทุกตัวเลยเห็นปะผมจุติครบทุกตัวใช่ปะสมมติ sur ตัวใหม่มา sur ตัวนั้นผมก็จะมี perk ของทุกทุกตัวเลยที่ไม่ใช่ perk กลางอ่ะผมจะมี perk พวกเนี้ยของตัวละครพวกนี้ทุกตัวเลยนะครับคือทุกครั้งที่เราจุติมันจะแชร์ perk ทุกครั้งที่เราจุติจุติหนึ่งคือจะแชร์ perk ขั้นหนึ่งไปตัวละครอื่นแชร์ไปเลยนะครับจุติสองคือแชร์ perk ขั้นสองไปตัวละครอื่นจุติสามคือแชร์ perk ขั้นสามไปตัวละครอื่นอันเนี้ยอันนี้คือจุติ ขั้นที่สิบสามแล้วนะครับอ่ะลองกดดูปุ๊บ เนี่ยเราสามารถจุติแบบว่าเก็บเป็นแบบว่าเนี่ยเนี่ย เก็บเป็นแบบว่าอันนี้อะไรอ่ะ <laughs> อันนี้ bug นะครับผมอันนี้ bug นะไม่ต้องแปลกใจนะสำหรับเกมนี้เนี่ยจะเห็นตัวเลขนี้ว่าไอ้ไอ้เฮียนี่เล่นโอ้โหที่นี่ main แนนซี่ไว้หรือแบบว่าเรา เรียกว่าอะไรอ่ะสมมติเป็น The Nurse ใช่ปะ สมมติเป็น The Nurse ไอ้เฮียกดไปปุ๊บจบเกมมาไอ้เฮีย The Nurse นี่แม่งจุติมาห้าสิบหกสิบทีแล้วเฮียอะไรอย่างเงี้ย สมมติ killer ตัวต่อไปมาผมก็จะได้ perk พวกนี้หมดเลยนะครับ perk trap wind walk พวกนี้เพราะว่าผมจุติสามไปแล้ว มันก็จะแชร์ไปที่ตัวใหม่ทันทีเลยนะครับอันนี้คือข้อดีของระบบจุติแบบใหม่นะโอเคต่อไปก็เดี๋ยวเราจะไปลองดู แทงหลังตายยากอะไรพวกนี้ในเกมนะครับว่าเป็นยังไง
เอ๊ะ
แล้วเราใส่กับพยาบาลเขียวไอออสเรียบร้อยแตก
ดีเยี่ยม ไม่คือผมจะเล่นทานาหัวหมูแขวนแล้วแบบไอ้นะที่เจ็บอะแล้วแบบ
ไหนวะ
กูว่าดีอะสำหรับกูอะ
ไม่ได้เร็วกว่าเดิมปะ
กูว่าดี เอ้ยขอสแต็กก่อนขอลองขอขอลองแบบแบบอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอสแต็กอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกดขอตีไอออสตีกูดิ
เออ เอานะกูขอ
ไม่เห็นได้เลยเก็บยังไงเนี่ยสแต็กอะ
stack คือมึงต้องฮิวกูจากพื้นมึงเอ๋อปะเนี่ยอ่าอ่าตีตีให้ล้มตีให้ล้มตีให้ล้มเดี๋ยวให้เฟิร์สลองก่อนอ่ามึงฮิวกูจากพื้นดิ
อ๋อเหรอใช่เหรอ
อันนี้คือ perk ปั๊มแต้มของเดวิดนะครับมันจะไม่ปั๊มแต้มแล้วนะเดี๋ยวมึงดูแล้วมึงจะได้ stack มึงดู
ก็ฮิวไวนะ
ได้ใช่ปะ
ไม่รู้ว่าเป็นสีดำอ่ะสีดำจะได้ปะวะ
มึงได้ปะ อ๋อกูได้กูได้ใช่ปะกูได้กูได้เนี่ยตีดิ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 
อ๋อได้เหรอ
นี่ไง
อ๋อ
เหมือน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 ไอ้เนี่ยเหมือนเหมือนไอ้เนี่ยเหมือนอะไรวะ
อ๋อ จตุคามมึงฮิวมึงขึ้นแล้วมึงติดจตุคาม
เออเหมือนกำเหรียญอะเหมือนกำเหรียญอะ
ได้ทุกครั้งปะอ๋ออย่างงี้ก็โอ้โห
แต่มีไม่รู้มี cooldown หรือเปล่ามึงลองมึงฮิวขึ้นมาดิ
มึงก็ลุกไม่พักเลยดีทางเงี้ยไอสัตว์ถ้ามีคนหนึ่งมาฮิวด้วยอ่ะ
โอ้โห
ไม่มี cooldown
อ๋อมี cooldown เหรอโอเค
อ่ะ คุณดาว
perk ช่วยฝั่งเซอร์เยอะขึ้นครับไหนลองตายาก
ให้บอกให้ผมมา
เลอะเทอะนะเหี้ย ดีก็เหี้ยแล้วไอ้สัตว์
ดีดีมันพุ่งมันก็พุ่งเข้าไม้ได้เหมือนเดิมอ่ะ
มันพุ่งมันไม่พุ่งไอ้เหี้ยมันระยะเหมือนวิ่งไงไอ้สัตว์ฮัลโหล
เออนั่นแหละมันก็พุ่งได้เหมือนเดิม
มึงเลอะเทอะนะมึงไม่เจอ Nurse จะได้ใช้ไหมอะตัวเดียวที่ได้ใช้คือ Nurse อะ
ใช้ก็มันมันพุ่งมาปุ๊บกูกดไงมันก็ตีก็พุ่งไปอีก
เกิดเหี้ยอะไรของมึงอะ
คือ
สปินไงเข้าใจไหม
มึงโดนทิ่มมาดิ
เฮ้ยกูโดนแล้วกูลองมาแล้วกูกลัวว่าเจอเฟรดดี้มา
อุ้ย เดี๋ยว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 แค่นี้แมนอะไรวะ
เฮ้ยเดี๋ยวลองเดี๋ยวเดี๋ยวขอลองหน่อยว่าถ้าเกิดโดน
ที่อะไร
กดตายากแล้วตีโดนตีเป็นยังไงอะอะไรนะแล้วเพิ่งเพิ่งยัง
ก็ก็พุ่งไงพุ่ง
อ่ะเต็มตีนะ
เห็นปะว่ามันดีกว่าเดิมอีกไอ้สัส
เราต้องฟื้นฟูปะโอ้โหดีกว่าเดิมไอ้เหี้ยต้องฟื้นฟูตัวเองหน้ามืดด้วยไอ้สัตว์
ไม่มืดเนี่ยโลกเด็กก็เหมือนติด
ไม่มืดเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
เจียนอะ
มึงเอาแล้วไม่มืดอ่ะ
มันก็เหมือนก็เหมือนเจอลีเจียนอะ
ไอ้เหี้ย
ไม่ข้างหลังอะไรอะ
เฮ้ยปั่นดิปั่นดิปั่นก่อนดิปั่นก่อนดิตายาเอ้ยขอดูแทงหลังก่อนได้ปะสามวีจะวิ่งหนียังไงวะไอ้เฟิร์น
อ่า
มาดูแทงหลังก่อนดิ
ก็เหมือนเจอ Nurse ไง
เจเนื้อไอ้เหี้ยเนี่ยมันห้าวิไอ้สัตว์สามสามวิกับห้าวิมันต่างกันเยอะนะ
นั่นแหละเหมือนกันแหละ สภาพอะไม่ต่างกันหรอก
เอาดิเอาดิมึงช่วยกูลงมาดิกูอยากดูเจ็ดเปอร์เซ็นต์เร็วแค่ไหน
เออแล้วไอ้ถูกทิ้งไว้ข้างหลังไอ้ที่นั่นนะที่มันแบก
อันนั้นอันนั้นต้องใช้ตอนท้ายเกมเดี๋ยวเราค่อยใช้กูอยากดูอันนี้ก่อน
ทำอะไรได้
ไหนวะแป๊บนึงนะขอวิ่งก่อน
มึงวิ่งร้อยสิบวิอะเห็นปะ
มันวิ่งไวขึ้นจริงๆหรอ
เออวิ่งแซงกูเมื่อกี้มึงวิ่งแซงกูไปเลยนะ
โอ้สถานะ Borrowed Time อยู่นานจัด ฮัลโหลดูดิ โอ้ อุ้ยมึงคน <laughs> ดูดูสถานะโอ้โหท้ายเกมยังไงก็รอดปะ
มึงใส่อะไร
เนี่ยมือถือ
มึงใส่มือถือมาเหรอ
อ๋ออันนี้เบอร์มือถือเออใช่
เออมึงโลกนะเนี่ยมึงโลกอะไร
ทุกคน ทุกคนดูสถานะ Borrowed Time ดิ ใส่เบอร์นี้มายังไงก็รอดปะ
รอที่อะไรละแปดสิบวิ
เออพี่มาดูดิสีแถวเหมือนอัลมอนด์เลย
อันนี้ไหนปั่นก่อนไม่รอ perk อะไรบ้างนะ overcharge ใช่ปะมามามาขวากลางนี่ เดี๋ยว
ฝากลางได้
ทุกคนเดี๋ยวดูนะครับว่า overcharge โอ้โหปั่นสองทำไมช้าจังอ่ะ โอ้ปั่นอย่างช้าเลยทุกคนดูดิ
มึงอย่าโลกดิเฮียสิบวิเอง
ไม่ใช่โลกไอ้เหี้ยปกติมันเร็วนะเว้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยทืบเดี๋ยวค่อยทืบ
ถ้ามันสิบวิไม่ใช่เหรอ เออปั่นปั่น
โอเค
ปั่นคนเดียวก่อนหน้านี้มาแทบตายแล้ว
ปกติต้องเสร็จไปแล้วอะไรมาทืบดิมาทืบดิขอลอง perk ไอ้นี่ก่อนทืบดิ
อืม
ไอ้เฟิร์สลุกดิไอ้สัตว์ทืบดิทุกคนดูครับ อันนี้ลดเลย สองจุดห้า ใช่ปะ เดี๋ยวดูนะหลอดมันจะค่อยๆค่อยๆลดเร็วขึ้นครับถ้าเราไม่แตะมันจะลดเร็วสัสๆเลยอ่ะยิ่งผ่านไปนานๆแล้วไม่มาแตะมันจะลดเร็วมาก
นี่ไงเริ่มไวแล้วไอ้สัตว์
โอ้
อันนี้คืออะไรกับอะไรล่ะ
ไม่แค่ overcharge อย่างเดียว
เอาถ้ามัน
คือถ้าไม่มาแตะเครื่องแป๊บเดียวอ่ะถ้าไม่คือถ้าเกิดไม่ได้มาแตะเครื่องแป๊บเดียวดูดิดูหลอดดิทุกคน
ก็เหมือนลูนนะ
ไวกว่ารูน
เร็วกว่า rune ดิ rune มันแค่สองร้อย
เร็วกว่าลูนเยอะเลย
รูนสองร้อย
ร้อยสองร้อยเปอร์เซ็นต์บ้านนี้มันสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นายสัตว์
ใช่
มึงดูดิ
ไม่แต่ว่าแพทนี้ปรับมันเหลือแค่ร้อยแล้วนะรูนอะปรับเนื้อมันจากสองร้อยเป็นร้อย
ดูดิ ลองลองลองเครื่องระเบิดดิอยากรู้ว่าไม่แจ้งเตือนเป็นยังไงอะ
หาลงสิบวิเอง
แขวนแขวนเครื่องระเบิด
แขวนเอาไอเฟิลไปแขวนดิเอาไอเฟิลไปแขวนเออแขวนแขวนไอเฟิลดิแขวนไอเฟิลดิ
อ่าได้สาวสาวตรงเนี้ย
เดี๋ยวปั่นเดี๋ยวปั่นไว้
ไม่ปั่นล่างจะได้ดึงทีเดียว ไม่แจ้งไม่แจ้ง
ไม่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 แจ้งใช่ปะไม่ขึ้นไม่ขึ้นว่า
ไม่แจ้งแล้วก็ไม่ร้องใช่
แล้วแล้วถ้าเกิดไอเนี่ยเอาอีกทีดิ เอาไอเฟิลอีกทีดิ
เออเมื่อกี้เมื่อเมื่อกี้มึงปล่อยมือปะ
กูอยากรู้ว่าถ้าเกิดถ้าเกิดกูไม่ได้ปั่นอยู่อ่ะมันมันมันจะขึ้นอะไรไหม
กี้มึงปล่อยมือปะ
อ๋อ
วายตีกูไม่โดนกูวิ่งไวนะไอออน
<laughs>
แพงไหม
เมื่อกี้มึงปล่อยมือปะน่ะไอเบน
ฮะ
ไม่ได้ปล่อย
ปล่อยมือเหรอใช่เหรอ
ไม่กูอยากรู้ว่าถ้าเกิดกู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 ไม่ได้แตะอยู่อ่ะมันจะขึ้นแจ้งเตือนให้ killer รู้ไหมว่าเครื่องนี้ระเบิด
ไม่นะก็ไม่แจ้ง
อ๋อโอเค
คือมันเห็นแค่ว่ามันระเบิด
ไหน ไหนไหนตีดิเดี๋ยวจะลองวิ่งดูว่าวิ่งไปไกลแค่ไหน
อย่างงี้มันก็ติดบอลโล่สามสองรอบปะ
ก็ก็ก็ไม่ค่อยต่างนะ
หมายถึงใคร
มันบอกว่าวิ่งไวจากหลอจากสองวิหนึ่งจุดแปดก็วิ่งฉีกได้ไม่ค่อยต่างนะ เดี๋ยวรอเดี๋ยวนี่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 ลองไหนลอง
น่าจะมันใหญ่
มันต้องห้องบีมใช่เหรอต้องตรงนี้เหรอ
ทื่อไม้ดิทื่อไม้ทื่อไม้เร็วขึ้นเยอะปะ
ไหวนะก็ไหวอยู่อะ
ไวปะ
ไหวอยู่ไหวความรู้สึกรู้สึกได้ว่าไหว
มันเหลือแล้วแล้วตีแล้วเช็ดเลือดไวขึ้นปะ
อืม
เฮีย
แทบจะเหมือนเดิมอะ <laughs> ไม่รู้ว่าเช็ดเลือดโอ้เออแทบ
แทบจะเหมือนเดิมเลยเหรอ
เมตรอย่างงี้มึงเจอตัวเตี้ยๆมึง
เช็ดเลือดไม่รู้
ปั่นดู perk No One กับ Hope ท้ายเกม แล้วก็ perk ที่มึงเอามาด้วยมาช่วยกูจากเสาแล้ววิ่งไวอ่ะ คือเจ็ดเปอร์เซ็นต์แม่งก็มีผลพอสมควรอ่ะ
แต่บอลโล
ไหนเยลูวิ่งไวทั้งเกมว่ะโฮปทำงาน
ไหนอะให้กูทำอะไร
โนวันอยู่ล่างกลางขวาล่างอะ
ว่ะกูวิ่งไวปะ ไหนวะ
ตรงนู่น
โนวันอยู่ขวาล่างนะเดี๋ยววิ่งไปดูดิ
ล่างกลาง ล่างล่างนู่นอะ
มึงโปรปะเนี่ย
โอ้โห
มึงโปรปะเนี่ย
เฮีย
อะไรอ่ะวิ่งไวมากเลยเหรอ
จะเดินวิ่งไล่แล้วนะเออโคตรเร็วเลย โคตรเร็วเลยพี่
โอ้ยมึงฉีกมันทำไมเหมือนมึงไวขึ้นเรื่อยๆเลยวะ
ไม่อีล่างกลางพี่ข้างข้างมันฟ้านู่น
ไม่ไหว
ไม่มึงไวขึ้นเรื่อยๆจริงๆอะเนี่ย
นู่นนู่น
ไม่ไหว
ตรงนู่นนู่น
ไม่เฮียแล้วมึงไวขึ้นเรื่อยๆตอนแรก
ไหนวะ ไหนโทเทมไม่เห็น
เห็นปะ
มึงใกล้กว่ามึงกว่านี้
มีออร่าเลยเอ้าทำไมไม่เห็นออร่า มันต้องผ่านไปสามสิบวิก่อนเหรอ
เออ
อ่ารอก่อน
ยังไม่เห็นออร่านะฮัลโหล
เห็น
หรือว่าต้องโดนตีก่อนปะวะ
กูเห็นออร่ามึงทั่วแมปเลย
อ่าจะต้องโดนตีเพื่อแจ้งเตือนก่อน
ไปตีเฮียเฟิร์นดิ ไปตีเฟิร์นนี้ไม่เห็นออร่าไอ้เหี้ยไปตีเฟิร์นดิไปตีเฟิร์นไปตีเฟิร์นดิไอ้เฟิร์นอยู่ไหน
แต่ว่า อยู่ไหนอะ
นี่ไงบนบนบน
ทำอะไรอะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไหนวะ อ๋อเห็นแล้วนี่ไงอันนี้สี่เมตรใกล้ๆตั้งถึงถึงจะเห็น เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเห็นเนี่ยไกลขึ้นเรื่อยๆแล้วเห็นปะ
ต้องต้องตีติด เจอ
อย่าแขวนกูนะกูตายนะเฮ้ย
นี่ไง นี่ไงระยะมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลย เนี่ย โอ้โหคุยอย่างกลัวเลยแต่แป๊บเดียวก็อย่างนี้แป๊บเดียวก็หาเจอแล้วปะหรือไง ดูดิ ทุกคน แค่นี้ครับประมาณนี้อันนี้คือสุดระยะแล้วมันแค่ยี่สิบสี่เมตรป่ะอ่ะยี่สิบสี่เมตรคือประมาณนี้ครับคือเราจะเห็นระยะขนาดนี้เลยครับหลังจากผ่านไปครบสามสิบวิ
แล้วสรุป perk กูทำเหี้ยอะไรได้บ้างเนี่ย
ก็นี่ไงเดี๋ยวกูให้มึงช่วยกูแล้วเดี๋ยวมึงรู้ว่ากูวิ่งเร็วแค่วิ่งเร็วแค่ไหนมึงใส่
ใต้ดินไหม จะลอง
borrow มาด้วยใช่ป่ะ
จะลองตะขอใต้ดินปะ
เออ
เออเดี๋ยวมึงดู
อ๋อคือมึงวิ่งคือมึงคือมึงวิ่งไวเหรอ
<laughs> ก็ borrow แล้วก็ perk นั้นแล้วก็ perk Hope อ่ะ <laughs> มึงกูเ
แล้วแล้วที่แขวนใต้ดินนะคือได้อะไร
ใต้ดินก็เดี๋ยวรอลอง
ออยังไม่ได้เดี๋ยวให้แขวนกูเดี๋ยวเดี๋ยวมึงช่วยกูนะเดี๋ยวค่อยช่วยแขวนเสาขาวแล้วออสออสวิ่งไปไกลเลย
เออเป็นออร่ามึงอะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแขวนใต้ดินก็ได้แขวนคือใต้ดินเป็นเสาขาวใช่ป่ะออส
อ่า ใช่ใช่ใช่
นี่นี่อยู่นี่ข้างหลังข้างหลังมาแขวนตรงนี้ก็ได้
ใช่ใต้ดินจะกลายเป็นเสาขาว
ไม่หมายถึงว่าแบบว่าแขวนเสาไหนก็เลือดลดไวเหรอ
ขอบคุณ sub เดือนที่สามครับจิรัน
เอ่อเสาขาวจะลดไวกว่า
แล้ววิ่งออกไปเลยนะวิ่งออกไปเลย
อ่า
ไอเฟิร์นมึงดูหลอดนะมันลดมันยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะเว้ยลดไวอ่ะ มึงดู ว่าหลอดลดลดไวปะ
เหมือนมันกดพลาดหนึ่งทีอะเมื่อกี้ใช่ป่าวะ
ไวปะยังมึงมันไอ้นี่เฉยไม่ได้กดผ่านโดยกูไวปะวะ
อุ้ยมาวนไวจังว่าผมวิ่งไม่ทีทีสองที
ก็ไวอยู่นะ ไวเลยอ่ะ อันนี้คือ perk อันไหน
ขอบคุณครับ
perk หมาป่า
perk แขวนใต้ดินอ่ะ
เปิดตะขอเออ
เฮ้ยเฮียกูจะตายแล้วโหลทีม
ว่าไงสัตว์
อุ้ยมันลดไวมันมันลดยี่ไวกว่าเดิมยี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะไวเลยนะเนี่ย
มึงลองกดพลาดหนึ่งทีดิมึงลองกดพลาดหนึ่งทีดิ
เนี่ย
ต้อง
มึงช่วยกูดิมึงช่วยกูมึงดูไอเฟิร์น
วิเฮียดึงโคตรไวเลย
ไอเฟิร์นมึงดู
ไม่แต่กูดึงกูดึงมึงไม่ถึงหนึ่งวิอ่ะ
อู้ กูไปแล้ว
ไม่แต่กูดึงกูดึงมึงแบบไม่ถึงหนึ่งวิเลยนะเว้ย
โอ้
ใช่เหรอกูไปแล้วไอเฟิร์นกูไปแล้ว
เออ แล้วมันมี perk อะไรอีก
โห
กูไปแล้ว
บ้างวะไอ
ไหนไหนสมมติลองบิงแล้วตีพลาดรอบหนึ่งดิอยากรู้จะฉีกไกลแค่ไหนวะอยากโดนบิงตีพลาดอ่ะ
มันหมดปะมันหมด
หมดไปแล้วหมดไปแล้วแต่ว่าเหลืออันนี้เหลือโฮปอยู่อะแต่เมื่อกี้คือหมดแล้วไอ้
ออกมาแล้ว
Borrowed Time กันนั้นอะไอ้เฮียวิ่ง
ก็ไกลอยู่อะ
โอ้
ไอ้เรา perk อะไรที่มันดึงไวดึงไวดึงไวบ้างอะที่ perk อะไรที่ช่วยให้ดึงไว
ก็ perk ที่มึงใส่มาไง
แค่นั้น มันมีอีกนี่
มาตรการก็ช่วยดึงไม่รู้ที่ไม่ใส่
ไอ้เฮียเมื่อกี้ไวสัตว์
ใช่เหรอ perk ที่มึงใส่มานะมัน buff ไหม
เออวึบ
บึ๊บเลยอะนะ
เดียวเลยอะ
แบบว่าแบบว่าดึงหลังไม่ได้อะ
วึบเลยอะไอ้เฮีย เออแบบไม่ได้เลยอะ
ใช่เหรอบึ๊บเดียวเลยเหรอ
เออวึบแบบวึบเลยอะ
<laughs> เหลืออะไรอีกวะไอ้เหี้ยเราให้ออสเตีย perk อะไรมาใช้ครบยังอะใช้ครบแล้วปะ
โนวันแขวนใต้ดินแขวนระเบิดโอชัดครบแล้ว
ครบแล้ว โอเค
ไอ้เฮียนั่นแน่ตัวตลกเฮียอะไร
โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดต patch สำหรับอ่าสำหรับอัปเดต patch เซิร์ฟ test นะครับก็ perk หลักๆคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะที่ลองให้ไปดูนะครับก็จะมี เอ่อนี่นะครับ เมื่อกี้ที่เฟิร์นใส่ไปก็จะมี perk ปั๊มแต้มของเดวิดที่ปรับมาใหม่นะครับที่บล็อกแล้วถ้าเกิดฮิวเพื่อนขึ้นมาจะติด Borrowed Time นะครับ Borrowed Time แล้วก็อันนี้ไม่ใครอุทีนะครับโอ้ดีมากช่วยเพื่อนไวด้วยคือแบบสุดๆเลยนะครับส่วนนี้ก็เนี่ยที่ลองไปตะกี้นะครับลองดูเอาเองนะครับประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้โอเค